ผู้กล้าสองคนนี้ต่างกันด้วยเงินเดือน สองคนนี้ครับถ้าเกิดใครเลือกฝั่งที่เป็นวิศวกรห้ามเปลี่ยนฝั่งนะเลือกเราเลือกเลยนะครับ ใครอยู่ฝั่งที่เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับเขามีเงินเดือนแค่ 12,000 ฮะ <laughs> แต่แฟชั่นดีไซเนอร์มีเงินเดือน 20,000 ครับ ฟังอย่างนี้ดูแล้วเหมือนใครจะชนะฮะ เหมือนแฟชั่นดีไซเนอร์จะชนะแต่ยังไม่จบครับเรามาดูกันตอนที่2ฮะ คนที่เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับเพื่อนของเราคนนี้เขามีนิสัยการออมเงินแบบเก็บทุกเดือนเดือนละ 1,500 แต่น้องที่เลือกฝั่งแฟชั่นดีไซเนอร์เพื่อนของเราคนนี้คือ ใช้ไปก่อน เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยออมเท่านั้นสมมุติเดือนนี้เงินเดือนมี 20,000 ใช้ไปแล้ว 19,000 อาจจะเก็บแค่ 10,000 เดียว หรือถ้าเกิดมีเงินเดือน 20,000 เขาอาจจะใช้หมดเลยก็ได้ 20,000 ก็คือไม่เหลือออมเลย อันนี้คือเพื่อนของเราครับที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ ห้ามเปลี่ยนฝั่ง <laughs> ฟังดูแล้วอยากจะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งวิศวะคอมได้ไหมไม่ได้แล้วนะฮะ สุดท้ายครับเปิดไพ่สุดท้ายคือ เพื่อนของเราที่เป็นวิศวะคอมครับเขามีนิสัยที่จะเป็นคนที่แบบออมก่อนแล้วค่อยใช้แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์บอกว่าฉันมีนิสัยที่เป็นคนชอบใช้แล้วค่อยออม เอ๊ะมันก็เหมือนกันป่ะพี่ออมก่อนใช้ใช้ก่อนออมไม่เหมือนนะ ถ้าเกิดออมก่อนใช้แปลว่าอะไรครับเงินไหลเข้าจากข้างบนฮะเงินไหลเข้ามา 12,000 ออมก่อนไปเลยตัดไปเลย 1,500 แปลว่าเขาเก็บได้ 100% นะ 1,500 เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเอามาใช้เห็นไหมอันนี้คือออมก่อนใช้ แต่ถ้าเกิดใครใช้ก่อนออมแปลว่าอะไรเงินไหลเข้ามา 12,000 ใช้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 ไป แล้วเขาอยากจะเก็บนะเขาบอกว่าตัวเองตั้งแต่ต้นเดือนแล้วอยากจะเก็บให้ได้ 1,500 เหมือนกันนะอยากจะเก็บแต่ระหว่างทางใช้ใช้ไปอ้าว สุดท้ายเงินในบัญชีเหลืออยู่1,000 เดียวอ่ะงั้นเก็บ1,000 เดียวก็ได้แบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่มีทางเก็บได้ 100% ครับ เข้าใจความหมายไหม ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราเลือกฝั่งไปแล้วนะเลือกฝั่งไหนก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับสิ่งที่พี่จะบอกคือแบบนี้ครับ มันมีสมการสมการหนึ่งเหมือนวิชาเลขเลยแต่ไม่ใช่เลขฮะมันคือชีวิตจริง <laughs> พี่เอาสมการของคนที่เป็นเศรษฐีในโลกมาบอกให้น้องๆครับพี่เอาความลับสวรรค์มาบอกน้องๆ ความลับนี้บอกไว้ว่าครับ มีคนอยู่2คน นะครับคนหนึ่งเป็นคนที่บอกว่าเขาเป็นคนอยากจะรวยกับอีกคนหนึ่งคือเป็นคนที่เป็นคนรวยจริงๆน้องคิดว่าคนอยากจะรวยกับคนรวยจริงคนไหนคือคนจริงฮะ คนรวยจริงเนาะ สองคนนี้มีนิสัยต่างกันเหมือนที่พี่บอกเลยครับถ้าคนที่บอกว่าฉันอยากรวยฉันอยากรวย ความจริงจะรวยไหมไม่มีทางฮะเพราะว่าฉันแค่อยากจะรวย เขาก็เลยมีนิสัยเป็นคนที่ถ้ามีเงินมาปุ๊บมีรายได้มาปุ๊บเขาจะใช้จ่ายก่อนก็คือเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ คนนี้คือคนที่อยากรวยฮะ มีเงินมาปุ๊บใช้จ่ายก่อนแล้วค่อยเก็บ แต่คนไหนที่จะรวยจริงๆคนจะรวยเขาไม่พูดเยอะฮะไม่บอกว่าฉันอยากจะรวยหรอกฉันรวยเลยนะฮะเพราะว่าฉันมั่นใจว่าฉันเก็บเงินได้ 1,500 ทุกเดือนแน่ๆเหมือนวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับ คนนี้จะมีนิสัยคือมีเงินมาปุ๊บเก็บก่อน แล้วค่อยใช้ น้องๆอยากเป็นคนแบบไหนนะเลือกเองครับ